Hey, come up and see me.
สวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ สำหรับใครที่จำเป็นจะต้องทำครอบฟันในฟันกรามแต่มีอาการแพ้โลหะหรือไม่อยากให้มีโลหะอยู่ในช่องปากหมอแนะนำให้ทำเป็นครอบฟันเซอโคเนียนะคะ ครอบฟันเซอโคเนียเป็นครอบฟันเซรามิกล้วนชนิดหนึ่ง สีเหมือนฟันดูเป็นธรรมชาติมีความสวยงามระดับหนึ่ง ใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบและขึ้นรูปมีความแข็งแรงมากที่สุดในบรรดาครอบฟันเซรามิกล้วนมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเหมาะในการทำครอบฟันหรือสะพานฟันในฟันหลังหรือฟันที่ต้องการรับแรงบดเคี้ยว วันนี้หมอเลยเอาตัวอย่างครอบฟันเซอโคเนียมาให้ดูกันพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูกันชัดๆครอบฟันเซอโคเนีย จะไม่เห็น ส่วนที่เป็นโลหะข้างในเลยนะคะ อันนี้เป็นครอบฟันรับตะขอนะคะ รับตะขอฟันปลอม เรามาลองใส่กันดู อันนี้เป็นฟันปลอม ครอบฟันรับตะขอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใส่ในปากจริงกันดีกว่า
อันนี้เป็นครอบฟันชั่วคราว ที่ใส่ไปนะคะ ครับท่าน คือครอบฟันตัวจริง ฟันปลอมเดิมที่มีอยู่ อันนี้เป็นตัวจริง กดหน่อยนะคะ
หลังจากเซ็ตตัวแล้วเราก็เอากาวส่วนเกินออก อันนี้หลังจากใส่เสร็จแล้วนะ เวลาถอดใส่ฟันปลอม ก็ถอดออกมาอย่างนี้ เวลาใส่ก็ ใส่แบบนี้ กัดฟันค่ะ โอเคเนาะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์สามารถแอดไลน์คลินิกทันตกรรมหมอโอ สาขาหน้ามหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ID ไลน์ 0902948898 ตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมอต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ